ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการรุกตลาดปลายปี 2565 ด้วยการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด 4 รุ่น ในงาน Motor Expo 2022 ประกอบไปด้วย CBR 650R สีใหม่ และ CBR 650R Sport Shifter Edition รุ่นที่ 2 CB 650R Black Edition และ CB 650R Sport Shifter Edition รุ่นที่ 3 Rebel 500 สีใหม่ และ Rebel 500 The Revolution ยุค 80 รุ่นที่ 4 DAX 125 Nippon Vibes Special Edition ผลิตจำนวนจำกัดเพียง 50 คันเท่านั้น พิธีการเปิดบูธในครั้งนี้ มีคณะผู้บริหารของ Honda มาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ประกอบไปด้วยมิสเตอร์ชิเกโตะคิมุระ ประธานกรรมการบริหาร ดร.อารักษ์พรประภา กรรมการบริหาร และคุณวิวัฒน์เลิศผาติ CSO ฝ่ายขายและการตลาด คอนเซปต์บูธ Honda ในปีนี้ Thrilling Tech Excite Your Life ถ่ายทอดความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีไปสู่ความเร้าใจอย่างไม่สิ้นสุด การแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการเชิญคุณวิวัฒน์เลิศผาติ ออกมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด 4 รุ่น ที่มีการเปิดตัวกันในงานครั้งนี้ ก็ประกอบไปด้วย CBR 650R สีสันใหม่ของปี 2023 ราคาเท่าเดิม 324,300 บาท และรุ่นพิเศษ CBR 650R Sport Shifter Edition ติดตั้งคันเกียร์ Quick Shifter มาให้จากโรงงานพร้อมครอบเบาะหลัง 333,500 บาท รุ่นที่ 2 CB 650R สีสันใหม่ของปี 2023 ราคาเดิม 39,100 บาท และสีพิเศษก็คือ CB 650R Black Edition 312,100 บาท CB 650R Sport Shifter Edition 318,300 บาท รุ่นที่ 3 Rebel 500 สีใหม่ ปี 2023 ราคาเดิม 223,800 บาท รุ่นพิเศษ Rebel 500 Bobber Supreme Edition ราคาเดิม 236,500 บาท และรุ่นใหม่ Rebel 500 The Revolution ยุค 80 249,900 บาท นอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวถึงแผนงานในปี 2566 ว่า Honda จะมีการจัดกิจกรรมสุด Exclusive มากกว่า 20 ครั้งต่อปี ทั้งกลุ่มรถสปอร์ต กลุ่มรถ adventure และกลุ่ม touring ซึ่งกิจกรรมจะมี 3 ระดับด้วยกัน ทั้งแบบ Professional Experience และก็ Newcomer ส่วนรุ่นอื่น ๆ ในงานครั้งนี้มีการจัดแคมเปญพิเศษ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,019 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้น 3.29%ต่อปี และ Gift Voucher มูลค่าสูงสุด 200,000 บาท ฟรีทะเบียนพรบทุกคัน หลังจบการแนะนำรถใหม่ทั้งหมด 4 รุ่นไปแล้ว Honda ได้เปิดตัวสมเกียรติจันทรา นักแข่ง Moto2 หนึ่งเดียวของไทย ที่สร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าชัยชนะในการแข่งขัน Moto2 สนามแรกของฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนคลับ Honda ในเมืองไทยอย่างมากมาย เพราะว่านี่คือครั้งแรกของคนไทยในการคว้าชัยชนะที่ 1 สู่จุดสูงสุดของโพเดียมได้อย่างน่าภาคภูมิใจ แทนคนไทยทุกคนที่เฝ้ารอคอยวันนั้นมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ซึ่งสมเกียรติจันทรานั้นสามารถวิ่งนำอันดับที่ 1 ทิ้งห่างคู่แข่งทุกคนไปอย่างสวยงามสำหรับการเปิดรถใหม่ของ Honda ในงานครั้งนี้ รุ่นแรกก็คือ CBR 650R Sport Full Fairing เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc จิตวิญญาณรถสปอร์ตจากสนามแข่ง เน้นสีสันที่เพิ่มความดุดัน เร้าใจ สีแดง Grand Prix Red เพิ่มความดุดันด้วยเส้นสายสีดำที่ตัดเข้ากันกับรถได้อย่างลงตัว นอกจากสีแดงแล้วยังมีสีดำอีกหนึ่งแบบให้เลือกใช้ โดย CBR 650R นั้น มันคือบิ๊กไบค์ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งตั้งแต่มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อ 9 ปีที่ผ่านมา มันโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ที่คนไทยให้ความชื่นชอบ ทั้งอัตราเร่ง ความเร็วในช่วงปลาย ให้แรงม้าสูงสุด 95 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที และการเปิดตัว CBR 650R รุ่นพิเศษในงานครั้งนี้ นั่นก็คือ Sport Shifter Edition 333,500 บาท นี่คือครั้งแรกของ CBR 650R ครับ ที่ติดตั้ง คันเกียร์ Quick Shifter และครอบเบาะหลังมาให้จากโรงงาน เพิ่มความสปอร์ตเร้าใจ และการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วฉับไว ลูกเล่นใหม่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม มั่นใจได้ถึงการใช้งานที่มีความทนทานในระยะยาว รุ่นที่ 2 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ CB 650R Sport Naked 4 สูบเรียง 650 cc เครื่องยนต์และตัวถังชุดเดียวกันกับ CBR 650R แต่ว่า CB 650R นั้น มันคือ Sport Naked ในแบบ Neo Sport Cafe ไฟหน้าทรงกลม ผสมผสานความคลาสสิกกับยุคสมัยปัจจุบันได้อย่างลงตัว โดยสีใหม่ของปี 2023 นั้นยังคงราคาเดิมครับ 39,100 บาท แต่ว่าสีพิเศษก็คือ Black Edition มาดเข้ม สีดำทั้งคัน 312,100 บาท และรุ่นพิเศษที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกนั่นก็คือ CB 650R Sport Shifter Edition 318,300 บาท ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษนั่นก็คือคันเกียร์ Quick Shifter และครอบเบาะหลังมาให้จากโรงงาน ซึ่งเป็นลูกเล่นใหม่นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะชื่นชอบ มั่นใจได้ถึงการใช้งานในระยะยาว เพราะมันคืออุปกรณ์มาตรฐานติดรถ รุ่นที่ 3 Rebel 500 ปี 2023 กับสีดำใหม่ ล้อแม็กสีทอง แต่ว่าราคาเดิม 223,800 บาท รุ่นที่มีการเปิดผ้าคลุมในงานครั้งนี้ก็คือ Rebel 500 Bobber Supreme Edition ซึ่ง Rebel 500 นั้นมันคือมอเตอร์ไซค์แบบ cruiser สไตล์ bobber เบาะนั่งเตี้ยถังน้ำมันยกสูง เน้นความปราดเปรียวเพรียวบาง โดยเจ้า Bobber Supreme Edition คันนี้เป็นสีเทาใหม่ มาพร้อมของแต่งจาก H2C 14 ชิ้น ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ประการใด ส่วนรุ่นพิเศษที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้เช่นกัน นั่นก็คือ Rebel 500 ยุค 80 The Revolution เปิดราคาอยู่ที่ 249,900 บาท โดดเด่นด้วยถังน้ำมันดีไซน์ย้อนยุค พร้อมชุดแต่งรอบคัน ในภาพรวมแล้ว Rebel 500 นั้นมันคือมอเตอร์ไซค์ cruiser ที่ขับขี่ง่าย โดนใจชาวไทย รุ่นที่ 4 DAX 125 Nippon Vibes Special Edition by Kitako มันคือมินิไบค์ที่มีดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร เปิดตัวครั้งแรกที่งานมอเตอร์โชว์ 2022 รุ่น Standard วางราคาอยู่ที่ 84,900 บาท และ DAX 125 Track Tiller 106,800 บาท แต่ว่าเจ้า DAX 125 Nippon Vibes Special Edition ของคิตาโกะในคราวนี้ มันถูกตกแต่งพิเศษในแบบ street touring สไตล์ญี่ปุ่น ด้วยชุดแต่ง 16 ชิ้น จากสำนักแต่งคิตาโกะ ผลิตเพียง 50 คันเท่านั้น เปิดราคาอยู่ที่ 113,400 บาท เอกลักษณ์ของ DAX 125 ก็คือ รูปทรงตัวถังแบบเหล็กปั๊ม ตำนานยุค 1969 ที่เริ่มจาก DAX ST 50 โดยมีแรงบันดาลใจในการออกแบบจากสุนัขพันธุ์ดัชชุน ซึ่งมีความน่ารักน่าขับขี่เป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือภาพรวมของ Honda ในงาน Motor Expo 2022 กับการเปิดรถใหม่รวมทั้งหมด 4 รุ่นในงานครั้งนี้ครับ